สวัสดีค่ะพี่น้อง พอดีแม่บ้านเพิ่นเล่นอันสะเอง ได้ยินเสียงกะม่วนนำเพิ่นจ้า ฝนจะตกริน บรรยากาศน่านอน อากาศก็เย็นเย็น โยกแล้วก็สิกลับไปนอนแล้วจ้า ฝนตกรินแยะๆ อยู่นี่ บ๊ายบายนะคะ ไปนอนก่อนนะคะ ฝนตกนะคะ ฝนตกรินจ้า ฝนตกรินจ้า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ